ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการโมวาพอดแคสต์นะครับ วันนี้เรามาพบกับหนังสือที่ชื่อว่าเปิดศักยภาพเหนือมนุษย์ของคุณนั่นเองนะครับ มีรูปเยอะมากนะครับ รูปนี้เกี่ยวข้องกับ จิตวิญญาณของพวกเราเองนะครับ เขาบอกว่าทุกวันนี้ครับลูกๆของเราเนี่ยเติบโตมาในโลกที่ทุกคนต้องทำงานหนักจริงไหมผมว่าจริงนะ สร้างสรรค์และเติบโตในความสนใจนะครับ และตั้งเป้าหมายชีวิตให้สำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีนะครับ แรงผลักดันภายในตัวเราเนี่ยยังไม่แข็งแกร่งนะครับ ในฐานะพ่อและแม่ เราต้องสร้างแรงบันดาลใจตัวอย่าง สร้างแรงจูงใจผ่านความพยายามส่วนตัว และแบบอย่างที่ดีให้กับลูกๆนะครับ การมีสมาธิวินัยและการมุ่งมั่นในแต่ละวันเป็นสิ่งสำคัญที่สุดนะครับถ้าท่านฟังมีลูกมีหลานเนี่ยก็ ลองฝึกทำเป็นวินัยดูนะครับ หลายคนต้องการสิ่งต่างๆทันทีครับ บางสิ่งบางอย่างนี้มันก็เกิดขึ้นอย่างรวดเร็วนะครับ ในขณะบางสิ่งเนี่ยต้องใช้เวลาเพียงเล็กน้อยเท่านั้นนะครับ เพื่อสร้างพลังอย่างแท้จริงนะครับ แล้วก็เพิ่มระดับพลังงานในร่างกาย เราสามารถใช้ความถี่นั้นได้นะครับ มันต้องฝึกฝนอย่างสม่ำเสมอเลยครับท่านผู้ฟังนะครับ การสร้างกล้ามเนื้อเนี่ยให้แข็งแกร่งและมีสุขภาพดีต้องอาศัยสิ่งเดียวกันเหมือนกันเหมือนกับจิตวิญญาณของเราเลยนะครับ การมีความสุขต้องมีวินัยครับ การที่จะไม่มีอะไร มารบกวนในโลกที่เต็มไปด้วยสิ่งรบกวนต่างๆจำเป็นต้องรักษาวินัยนะครับ จริงๆ อันนี้คือเรื่องสำคัญมากนะครับ และความมั่นคงในชีวิตในการใช้ชีวิต เราต้องอาศัยโลกใน โลกที่ รูปแบบยอมรับในรูปแบบของความธรรมดานะครับ ในขณะที่คนอื่นรอบตัวเราเนี่ยอาจจะกลมกลืนไปกับรูปแบบนั้นนะครับ เราก็สามารถ มี วินัยเพื่อทำลายมันได้ รักษาไว้ได้และเติบโตต่อไปได้นะครับ ความรักครับในตอนนี้ครับ ความรักเนี่ยเป็นองค์ประกอบที่ 6 ไม่ใช่ความรักแบบไม่มีเงื่อนไขนะครับ ความรักก็คือความรักนะครับ คุณจะต้องรักหรือไม่รัก ฉันรู้คนเขียนเขาบอกว่าฉันรู้ว่าฉันได้พูดถึงความรักแบบไม่มีเงื่อนไขแล้ว แต่ตอนนี้เรากำลังพูดคุยว่าความรักก็คือความรัก โดยที่เรียกว่า การรักโดยไม่มีเงื่อนไขนะครับ การพูดนั้นง่ายกว่าการทำสำหรับคนส่วนใหญ่ใช่ไหมครับ และจริงๆแล้วเนี่ยเราต้องอาศัยการฝึกฝน แล้วก็สิ่งที่จำเป็น มันควรง่ายจะง่ายไหลไปตามธรรมชาตินะครับ แต่เราเนี่ยถูกปรับสภาพให้ตัดสินนะครับตำหนิเยาะเย้ยนะครับ อันนี้เรื่องสำคัญมากนะครับ และหลีกเลี่ยงความรับผิดชอบ คนนู้นผิดที่คนนี้ผิดชอบโยนไปโยนมานะครับ และติดอยู่ในอารมณ์ความคิดและการกระทำที่มีการสั่นสะเทือนต่ำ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 นะครับ ตอนนี้สิ่งสำคัญก็คือท่านฟังครับ สิ่งสำคัญก็คือต้องระบุประเภทของความรักที่ฉันกำลังพูดถึงมันนะครับ มันไม่ใช่ความรักแบบฉันรักเธอเธอรักฉันนะครับ หรือฉันรักเธอที่รักอะไรประมาณนี้ ที่คุณคิดถึงพูดคุยและพูดกับคนรัก ความรักนั้นมีความลึกซึ้งมากครับ ความรักนั้นน่ะยิ่งใหญ่กว่าความสุขซะอีกนะครับ ความยินดีความสุขอย่างไม่มีที่สิ้นสุด ความรักเป็นความรักที่บริสุทธิ์นะครับ เป็นความรักที่ โอบกอดความคำว่าอิสระนะครับ และเป็นความรักที่ไม่ต้องใช้คำพูดและมีความสุข ด้วยความปิติยินดี และความสุขอย่างไม่สิ้นสุดที่ไหลผ่านมันใต้มันนะครับ และรอบๆมัน ความรักเนี่ยเป็นธรรมชาติมากครับสำหรับเราแต่เราถูกลืมไปเพราะอารมณ์และความรู้สึกของคนส่วนใหญ่เนี่ยทำให้คนส่วนใหญ่เนี่ยติดอยู่ในระหว่างความกลัวอย่างสุดขีด แล้วก็ความกลัวแบบเล็กน้อยนะครับ เป็นครั้งเป็นคราวที่เราจะเปลี่ยนไปสู่ความรักแต่ไม่ค่อยจะไปถึงความรักเลยนะครับ ด้วยการฝึกฝนความสามารถครับ คุณสามารถพัฒนาและปลูกฝังความรักนี้ได้นะครับ แล้วก็เมื่อคุณได้ลิ้มรสคุณจะพยายามอย่างต่อเนื่อง ตรงนั้นเสมอเสมอเสมอในสภาวะความเมตตากรุณา ความกตัญญูและความรักต่อทุกสิ่งทุกอย่างนะครับ แม้กระทั่งสภาวะความเมตตาและความกตัญญูที่เปี่ยมล้นไปด้วยความสุขก็ยังเป็นคำพูดที่ฉันพยายามอธิบาย สิ่งที่อธิบายไม่ได้นะครับ ความรักเนี่ยเป็นความรักที่ สามารถสัมผัส ได้เหนือ ภาชนะทางกายภาพ แต่เมื่อคุณได้สัมผัสแล้วเนี่ยคุณจะพัฒนาเข้าใกล้มันได้ นะครับ ในขณะที่ มันยังอยู่ในภาชนะของอวตารที่เหนือกว่ามนุษย์นะครับ ส่วนผสมอย่างแรกเป็นพื้นฐานสำหรับความรักของผู้หญิงคือผู้ชายครับ เมื่อคุณทำหรือพูดบางอย่างอาจจะทำให้คุณเครือนะครับ หรือบางทีคนปาดแปลกหน้าเนี่ยอาจจะชนรถคุณในที่จอดรถก็ได้ คุณสามารถควบคุมตัวเองเลือกความคิดอื่นๆ ไม่ใช่ เลือกความคิดแบบพุ่งใส่หัวคุณในขณะนั้น ซึ่งเพื่อนเก่าที่คุณไว้ใจได้ คุณหรือนางอีโก้ เป็นคนวางไว้นะครับเขาว่าอีโก้วางไว้เลยนะครับ ผมก็เคยมีประสบการณ์โดนรถชนนะครับ ผมก็วาง ขอโทษอย่างเดียวอะผม ไม่รู้ผิดใครถูกแต่ผมไม่ตัดสินใจใครนะครับผมก็มีประสบการณ์แบบนั้นเหมือนกันนะครับ สงบสติอารมณ์นะครับ แล้วก็ดำเนินตามขั้นตอนอย่างมีวินัยนะครับ มีอะไรบ้างต้องโทรหาประกันภัยอะไรเงี้ยมาเป็นต้นนะครับ และมีวินัยตามในการปฏิบัติตาม เพราะอีโก้เนี่ยจะโจมตีคุณด้วยความคิดอื่นๆ ต่อไปจนสำเร็จ การรักผู้อื่น ในทุกสถานการณ์เป็นสิ่งจำเป็นมากครับ ไม่ได้หมายความว่าคุณ เห็นด้วยกับพวกเขาหรือความสนับสนุนความพยายามของพวกเขา แต่คุณต้องรัก พวกเขาในแบบที่พวกเขาเป็นนะครับ และมองเห็นความสว่างไสวในรูปแบบทางกายภาพ มองเห็นแกนแท้ของความสร้างสรรค์นะครับ และคุณจะสัมผัสถึงแสงสว่างภายในตัวคุณเองได้ และตระหนักได้ว่าเราทุกคนคือแสงสว่างเดียวกัน กระแสเดียว พลังงานเดียว ทุกคนเล่นเกมนี้ในฐานะเวอร์ชันที่แตกต่างกันเท่านั้นเองนะครับ กันและกันในละคร อันโรงใหญ่นะครับ ยิ่งคุณรักมากเท่าไหร่ครับ ความรักก็จะสามารถยิ่งย้อนกลับมาหาตัวชีวิตของท่านฟังมากขึ้นเท่านั้นนะครับ เราเป็นครอบครัวมนุษย์เนาะนะครับ เราเป็นเผ่าพันธุ์จักรวาลนะครับ และเรามาที่นี่เพื่อช่วยเหลือซึ่งกันและกันในการขยายตัว ดังนั้นจึงปล่อยให้เป็นค่อยไปนะครับ ปล่อยให้มันไหลและเพลิดเพลินไปกับช่วงเวลาในขณะที่คุณกำลังเดินทางในมิติทางโลกนี้นะครับ โต้ตอบกับพลังงานอื่น ในพื้นที่ของคุณนะครับ และสังเกตเสื้อคลุมมนุษย์นะครับดำเนินกิจวัตรประจำวันภารกิจของมันให้เต็มที่พยายามหาคำตอบให้ได้ ทุกคนล้วนมีจิตวิญญาณในที่สวยงามเหมือนกันนะครับ และในโลกนี้คือสถานที่ฝึกยอดเยี่ยมเลยทีเดียวนะครับ ที่จะนำคุณเนี่ยเข้าไปสู่ยุคสมดุลนะครับ ความยอมจำนนและปล่อยให้มันเป็นเช่นนั้น ทุกสิ่งล้วนศักดิ์สิทธิ์ครับ และไหลไปอย่างง่ายดายความรักคือเนื้อผ้าพื้นฐานของ สิ่งที่เรียกว่าผสมผสานทุกสิ่งทุกอย่างนะครับ ด้วยความกลมกลืนนะครับ ทีนี้เรามาคุยกันเรื่องของหัวข้อสิ่งมีชีวิตแม่เหล็กไฟฟ้ากันนะครับ เราเป็นสิ่งมีชีวิตที่มีรูปร่างทางกายภาพที่มั่นคงมากครับ และซึ่งกำลังพยายามหาทางเล่นเกมนี้ในขณะเดียวกัน เราก็เหมือนกับดวงอาทิตย์แม่เหล็กไฟฟ้า เราเติบโตจากแสงและเสียง เพราะเราเป็น มันนะครับ เราขับเคลื่อนด้วยความถี่และสามารถบินได้ เช่นเดียวกับ ที่เราถูกควบคุมและปราบปรามด้วยความถี่ขนาดนี้นะครับ บนโลกเรากำลังอยู่ในสงครามความถี่นะครับ มีพลังงานสั่นสะเทือนต่ำ สูงและต่ำนะครับ ในทุกแห่งทุกคนนะครับ พลังงานทั้งสองอย่างนี้ครับสามารถวิ่งผ่านพื้นที่เดียวกันได้นะครับ บนข้อมูลหรือกระแสแสงที่แตกต่างกันนะครับ คณิตศาสตร์ที่แตกต่างกัน บนแบนด์วิดท์นะครับ ความถี่ที่แตกต่างกัน ความถี่การสั่นสะเทือนของคุณเองเนี่ยจะกำหนดคุณ จะปรับให้เข้ากับ แบนด์ความถี่ใดๆนะครับ ภารกิจของคนเขียนหนังสือก็คือการให้โอกาสกับเผ่าพันธุ์มนุษย์ในการปลดปล่อย แล้วก็น้ำยาที่เป็นน้ำยาพิเศษที่ผสมผสาน ของสิ่งต่างๆที่คุณสามารถนำมาทอเข้ากับการดำรงอยู่ของมนุษย์ได้ เช่นการทำสมาธิ การออกกำลังกาย การรับประทานอาหารที่มีประโยชน์ และมีอาหารที่การสั่นสะเทือนสูงนั่นเองนะครับ ผักผลไม้สีแดงๆหรือสีสดนั่นเองนะครับ การรับประทานอาหารที่จำกัดเวลา การจ้องมองแสงอาทิตย์ การอดอาหารนะครับ จ้องมองแสงอาทิตย์ผมแนะนำเป็นตอนพระอาทิตย์ตกดินนะครับ และอื่นๆอีกมากมายนะครับ อีกอย่างหนึ่งก็คือซิกงซิกงเนี่ยซึ่งเป็นประเพณีโบราณที่คนเขียนหนังสือเนี่ยฝึกฝนมานานในทุกๆปีนะครับ ต่อเป็นเวลาหลายปีทีเดียวนะครับ และเป็นสิ่งที่ทำบ่อยมากในการฝึกอบรมต่อผู้ช่วยระดับ2นะครับ และบางคนบางส่วนเนี่ยในการฝึกอบรมผู้ช่วยระดับ 1 สมาชิก Star Magic Infinity เนี่ยทุกคนได้รับการ ฝึกสอน วิธีซิกงแบบ Star Magic นั่นเองนะครับ วิธีการทำซิกงนี้แตกต่างออกไปนะครับ เราจะนำมาสิ่งที่ดีที่สุดจากสิ่งที่ดีที่สุดมาผสมกับผสานกับความถี่ Star Magic นั่นเองนะครับ ที่มีความถี่สูงเล็กน้อยเพียงเพื่อสร้าง สิ่งที่มีวิเศษ ประเพณีโบราณไม่มีใครเปรียบเทียบได้นะครับ และแล้วทำไมมันจึงสำคัญนักในร่างกายของเรามีสิ่งที่เรียกว่าเยื่อหุ้มลำไส้นะครับ ซึ่งบางครั้งเรียกว่าเยื่อส่วนที่2นะครับ เยื่อหุ้มลำไส้เนี่ยเป็นเยื่อที่พับที่เชื่อมกับลำไส้ในผนังช่องคลอดช่องท้องครับไม่ใช่ช่องคลอดเฉยและยึดลำไส้เข้าไปกับเข้าที่นะครับ เยื่อหุ้มลำไส้เนี่ยช่วยในการรับรู้ภายในสัญชาตญาณและเป็นเหมือนกับแบตเตอรี่อันเล็กๆที่กักเก็บพลังงานหรือซี่เอาไว้นะครับ นอกจากนี้และร่างกายของเราเนี่ยยังมีเซลล์ถึง 75 ถึง 100 ล้านเซลล์เลยทีเดียวนะครับ และแต่ละเซลล์เนี่ยจะมีประจุไฟฟ้าและควบคู่ไปกับเครือข่ายใยประสาท และปลายประสาทที่ทับซับซ้อนกันนะครับ ในระหว่างเราฝึกซิกงเนี่ยซึ่งประกอบไปด้วยการขับเคลื่อนด้วยมือแขนและร่างกายอย่างช้าๆเนี่ยการหายใจเข้าลึกๆอย่างมีสติ และการจินตนาการ บุคคลนั้นจะนำออกซิเจนและแสงเข้าสู่ร่างกายนะครับซิกงเนี่ย คือช่วยทำความสะอาดเซลล์อวัยวะสำคัญและส่วนเส้นลมปราณหรือเส้นลมพลังงานเติมพลังงานการสั่นสะเทือนสูงลงในเส้นเลือดในสมองของคุณ รวมถึงประจุเซลล์ทั้งหมดทุกเซลล์และกระตุ้นกระแสไฟฟ้าของคุณในขณะเดียวกันในลักษณะที่เหลือเชื่อนะครับ กล่าวโดยสรุปก็คือซิกงเนี่ยจะช่วยเติมพลังงานให้กับแบตเตอรี่ของคุณเองนะครับ และคุณสามารถใช้พลังงานนี้เพื่อฟื้นฟูอวัยวะ และคุณสามารถขยายความถี่ส่วนบุคคลของคุณเนี่ยนอกจากนี้ยังสามารถใช้ชาร์จพลังงานทางกายภาพ ร่างกายแห่งแสง และร่างกายแห่งวิญญาณ คุณของคุณได้อีกด้วยนะครับ ดังนั้นคุณจึงสามารถเตรียมโครงสร้างคณิตศาสตร์ และของคุณ สำหรับการขึ้นไปสู่ในมิติใหม่ได้นะครับ วิธีทำการซิกงหรือเขาเรียกว่า Star Magic Style เนี่ยยังส่งผลอย่างล้ำลึกต่อการทำงานของต่อมไพเนีย และต่อมดวงตาที่3นะครับหรือดวงตาที่3เองนะครับตาที่3ของคุณอีกด้วย เราจะใช้ลมปราณหายใจครับ และการเคลื่อนไหวเพื่อสร้างแรงกดดัน ที่จะนำน้ำไขสันหลังหรือพระคริสต์หรือคริสตัลนั่นเองนะครับ ผมยอมรับเลยว่ามันมีอยู่จริงนะครับ ซึ่งเป็น ขึ้นไปตามกระดูกไขสันหลังประมาณ33ขั้นหรือ33ชิ้นนะครับบันไดของเจคอบนะครับเข้าสู่เส้นประสาทของ12เส้นหรือสาวก12นั่นเองนะครับซึ่งสร้างแรงกระตุ้นการฝึกฟื้นชีพหรือการกระบวนการกระตุ้นบำรุงและหล่อเลี้ยงระบบประสาทของท่านฟังเองนะครับในขณะเดียวกันเนี่ยเฉพาะตัวในสมองไขสันหลังส่วนเมนดาลาเนี่ยซึ่งรับผิดชอบการรับรู้ในการเข้าถึงข้อมูลของควอนตัมนะครับอันนี้ผม เข้าถึงควอนตัมและมันเป็นสารสีดำนะครับ และในหนังสือนี้ก็เขียนว่าสารสีดำเหมือนกันนะครับซึ่งรับผิดชอบต่อการเปลี่ยนแปลงระดับโมเลกุลนะครับของคุณและถูกกระตุ้นในลักษณะเช่นเดียวกับ สำคัญเช่นเดียวกันนะครับระดับพลังงานของคุณเนี่ยจะพุ่งสูงขึ้นนอกจากนี้เนี่ยระดับไดเมทิกหรือเทปตามีนเนี่ย DMT นะครับจะพุ่งสูงขึ้นเหมือนกันนะครับและเปิดระบบน้ำเหลืองของคุณและแต่ DNA ของคุณเหตุผล ที่คนเขียนหนังสือใช้คำศัพท์ในพระคัมภีร์เพราะเพื่อจะให้เห็นว่าการฟื้นคืนชีพเนี่ยมันไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับการที่มนุษย์ฟื้นคืนชีพจากความตายแต่เป็นเพียงการที่มนุษย์เนี่ยเปิดใช้งานดวงตาที่3ของตัวเองอย่างมั่นคงนั่นเองนะครับและตระหนักถึงพลังงานและภูมิปัญญาของตนเองเท่านั้นเองว่าพระเจ้า ว่าพวกเขาคือพระเจ้าคือตัวผมก็คือพระเจ้าท่านฟังก็คือพระเจ้านะครับสติปัญญาที่ไม่มีที่สุดจักรวาลนี้คือเหตุผลที่เราถูกกระตุ้นจากภายนอกอยู่ตลอดเวลาเพราะการเข้าไปภายในเส้นทางที่ทำให้เราเนี่ยเข้าถึงความสามารถหลายมิติของเราและพลังงานบางอย่าง ต้องการให้เราเนี่ยลืมมันไปตลอดกาลขอชี้แจงว่ามีการฟื้นคืนชีพเกิดขึ้นจริงแต่ไม่ใช่เพราะพระเยซูฟื้นคืนชีพครับแต่เป็นเพราะคนอื่นที่เสแสร้งทำเป็นพระเยซูแต่เรื่องนี้เป็นเรื่องที่ไม่ค่อยเหมาะสมที่จะพูดนะครับแล้วก็ไม่ค่อยที่จะ มีคนรู้มากนักนะครับในตอนต่อไปเนี่ยเราจะมาคุยกันเรื่องการเชื่อมต่อกับ คลื่นแม่เหล็กไฟฟ้านะครับก็คือชายบวกหญิงลบนั่นเองนะครับขอบคุณท่านฟังทุกท่านสุดหัวใจครับขอบคุณทุกการกดไลค์กด Subscribe และคอมเมนต์กันทุกท่านเลยทีเดียวนะครับแล้วก็ขอขอบคุณ คุณพ่อคุณแม่นะครับขอบคุณ จริงๆจากหัวใจนะครับที่คอยสนับสนุนผมทำให้ผมมีพลังงานที่ดีและแสงสว่างเองขอบคุณไปถึงสิ่งที่มองเห็นและมองไม่เห็นพลังงานในรูปแบบต่างๆพลังงานที่สัมผัสได้และไม่ได้สิ่งมีชีวิตและไม่มีชีวิตในทางสร้างสรรค์และเชิงบวกที่ทำให้ผมมีความเจริญรุ่งเรืองและมั่นคงมั่งคั่งพลังงานที่เรียกว่าเงินที่ไหลเวียนในตัวผมตลอดเวลาที่สร้างสรรค์และเจริญรุ่งเรืองนั่นเองนะครับขอบคุณไปถึงสุขภาพที่แสนดีและท่านฟังที่น่ารักที่ รอคอยผมมาโดยตลอดครับผมรักท่านฟังทุกท่านอย่างไร้เงื่อนไขจริงๆครับสวัสดีครับ